พอวันนี้มามาจดเองแล้วก็โอ้โหชีวิตนี้ ชีวิตนี้เราได้แต่งงานจริงๆแบบคนอื่นแบบที่รัก
ใช่ ไม่เคยคิดว่าจะได้
ใช่ครับ
ได้มีวันนี้ครับ
ใช่ครับ
จริงๆก็คบกันมา สิบแปด ปีแล้วครับ
ครับ
แล้วก็ตั้งแต่งานแต่งแล้วก็ สิบ ปีแล้ว แต่พอเออมันจริงแล้วนะ เมื่อกี้พี่แม่ก็บอกนี่เอาจริงแล้วนะ
อืมเพราะว่าตอนที่แต่งงานก็ไม่คิดว่าจะไม่ต้องมันไม่ต้องจดอะครับ
โอเคครับ
ในวันนั้นนะครับ ไม่ไม่เห็นไม่เห็นนี้เลยเราก็อยู่ได้ครับ แต่พอเราได้เจอหลาย ๆ เรื่องที่เขามาแชร์ให้เราฟังก็นั่นแหละทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยกฎหมายนี่มันสำคัญมากเลยครับ ที่คุณสามารถตัดสินใจแทนกันได้ ในการดูแลกันและกันและโดยเฉพาะตอนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศแล้วผมป่วย แล้วหมอต้องการจะ จัดการกับผ่าตัดอย่างนี้ดีกว่า แล้วเขาก็ถามคุณเป็นใคร โอ๊ตก็บอกว่าเนี่ยเป็นแฟนเขาบอกครอบครัวเท่านั้นถึงจะตัดสินได้ วันนั้นเราก็เลยเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญก็ถามว่ารู้สึกยังไง ก็รู้สึกว่าเออมันสมบูรณ์แบบจริงๆว่าเราสามารถไม่เราไม่มีความกังวลอีกต่อไปแล้วหลังจากนี้ครับว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นอะไร เราสามารถตัดสินใจแทนกันได้ อยากมีอยากมีทายาท ไหม
เอ่มณตอนนี้ผมไม่ได้อยากมี ผมว่ามีหลานห้าคนก็เต็มบ้านแล้วครับ
เราก็มีหน้าที่ spoil เขา เพราะว่าตอนแก่เราอยากให้เขาดูแลเรา